เปิดราคาที่ยุโรปแล้ว Sony Xperia สิบ Mark สาม ในราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาท พร้อมเผยโฉมบนเว็บไซต์ Sony ประเทศไทยแล้ว คาดทำตลาดที่ไทยเร็วๆนี้ เปิดราคาที่ยุโรปแล้ว Sony Xperia สิบ Mark สาม ในราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาท พร้อมเผยโฉมบนเว็บไซต์ Sony ประเทศไทยแล้ว คาดทำตลาดที่ไทยเร็วๆนี้ ล่าสุดทาง Sony ยุโรปก็ได้เปิดให้พรีออเดอร์สมาร์ทโฟนรุ่น Sony Xperia สิบ Mark สาม แล้วครับ โดยเปิดราคาอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเก้า ยูโร หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาทครับ ที่มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีคือ สีดำ สีน้ำเงิน สีชมพู และสีขาวครับ ซึ่งจะแตกต่างกันไปตามประเทศที่วางจำหน่ายครับ ซึ่งก่อนหน้านี้สมาร์ทโฟนรุ่น Xperia วัน Mark สาม ได้ถูก list ขึ้นบนเว็บไซต์ของ Sony ประเทศไทยแล้วครับ มีให้เลือกเพียง สอง สีคือ สีดำและสีฟ้าครับ แต่ยังไม่ได้เผยกำหนดการวางจำหน่ายและราคาออกมานะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะมีราคาใกล้เคียงกับราคายุโรปครับ สมาร์ทโฟน Sony Xperia สิบ Mark สาม มีหน้าจอแสดงผล โอ แอล อี ดี ขนาด หก นิ้ว Full เอช ดี Plus มีอัตราส่วน ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า รองรับการแสดงผลแบบ เอช ดี อาร์ ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon หกเก้าศูนย์ ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ที่ หก กิก ส่วนรอมเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิกครับ รองรับ micro เอส ดี card สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวมีทั้ง กล้องตัวหลักความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล เก็บภาพมุมกว้างได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา และกล้อง telephoto ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล สามารถซูมแบบไฮบริดได้ สิบ เท่า พร้อมด้วยไฟแฟลช แอล อี ดี สอง ตัวครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล มีคุณสมบัติป้องกันน้ำ ไอ พี หกสิบห้า ทับ ไอ พี หกสิบแปด ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์พร้อมรองรับชาร์จไว สามสิบ วัตต์อีกด้วยครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ